สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาทำหมูกรอบนะคะ หมูกรอบไม่ต้องไปตากแดดนะคะ ทำแบบเร่งด่วนนะคะ มาเราลองมาทำกันนะคะเพื่อนๆ หมูกรอบนี่ก็หมูสามชั้นนี่ก็1 กิโลนะคะเพื่อนๆ ได้อย่างสวยค่ะ เอามาอย่างสวย1 กิโลแล้วจะนำหมูไปต้มก่อนนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ช้อนชาหนึ่งค่ะนะคะ ใส่ผงนัวลงไปด้วยค่ะ จะได้รสชาติครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ เราก็นำหมูไปต้มค่ะ หมูไปต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ <coughs> ไปเราหมูไปต้มนะคะเพื่อนๆ เราก็กลับด้านลงนะคะ กลับด้านลงสัก5 นาทีก็พอค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หนังเขาก็จะใสงามมากค่ะ ต้มอีก5 นาทีก็พอค่ะเพื่อนๆ เราก็เอาส้อมจิ้มจิ้มนะคะเพื่อน จิ้มให้ถึงเนื้อเลยค่ะ เราก็มาบั้งนะคะ แล้วแต่คนจะชอบเล็กชอบน้อยนะคะ ไม่ต้องคมนะคะบั้ง ถ้ามีดไม่คมก็จะทำยากค่ะ นี่ค่ะ ให้ถึงเนื้อเลยนะคะ ใครชอบทำลูกเต๋าก็ทำได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ10 นาทีก็พอค่ะเพื่อนๆค่อยไปเข้าไปอบนะคะ อบไฟ 180ก่อนค่ะ ค่อยเร่งเป็น200นะคะ 180สัก10 นาทีแล้วก็เร่งเป็น200อบเบ็ดเสร็จก็ครึ่งชั่วโมงดูก่อนค่ะ ว่าจะได้ไหม นี่ค่ะ ครบ10 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็ไปรินน้ำออกนะคะ แล้วก็เกลือโรยๆหน่อยค่ะ ให้มันดูดความชื้นนะคะ ให้มันดูดความชื้นออกค่ะ แล้วก็จะใส่ลงไปในที่อบค่ะ อบครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ อบครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าใครไม่มีที่อบเราก็เอาไปตากแดดนะคะ ตากสัก3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงแดดๆนะคะแดดจัดๆค่อยมาทอดค่ะ อันนี้เราจะไปอบก่อนค่ะ เราก็จะเข้าไปอบอีกค่ะ15 นาทีนะคะ เราก็ออกมาค่ะ เอาออกมาพักไว้สัก10 นาทีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราอบอันนี้อบด้านเดียวนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมก็เริ่มสวยเริ่มพองแล้วค่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็ไปทอดนะคะ ทอดก็ทอดไฟกลางๆก่อนนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวสักพัก เราก็เตรียมทอดนะคะ เราก็หยิบหมูลงนะคะ ได้อันเดียวต้องทอดไฟอ่อนๆนะคะ แค่นี้เราก็ได้หมูกรอบแบบอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆทำง่ายๆค่ะ สูตรเร่งรัดนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากค่ะ สูตรเร่งรัดค่ะเพื่อนๆเห็นไหม กรอบค่ะ สูตรเร่งรัดค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ตอนทอดเราก็ใช้ไฟอ่อนๆก่อน พอเราจะ ยกลงเราค่อยไอ้นั่นนะเราค่อยเปิดแก๊สแรงเต็มที่เลยค่ะ เพื่อไล่น้ำมันรีดน้ำมันออกเนาะ ค่ะ ใช้เวลาอบเบ็ดเสร็จก็ 35 นาทีนะคะ อันนี้นะค่ะ อบก็ 35 นาทีนะคะ เข้าไปอบนะคะ เบ็ดเสร็จ อบครั้งแรกรอบแรกก็ใส่ 180 นะคะ สัก20 นาทีหลังจากนั้นก็เราค่อยเพิ่ม 200 นะคะ ไฟนะคะ เราก็ ไม่ต้องตากไม่ต้อง แช่ตู้เย็นนะคะ เวลามาทอดเราก็ทอด ไฟอ่อนๆก่อนค่ะ มันเริ่มสวยงามแล้วก็รีบคนแล้วก็ เปิดแก๊สไล่น้ำมันออกให้หมดนะคะรีดน้ำมันออก เราก็จะได้หมูกรอบอย่างสวยงามค่ะ ลองทำนะคะง่ายๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ติดตามขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีค่ะ